พามาชม ไฟหน้าวีโก้ ปี 2005 ครับแปลงใส่ โคมโปรเจคเตอร์ เป็น 3.2 นิ้วนะครับ เป็นบาย ซีนอน 3.2 นิ้วจานฉาย เดิมๆคู่ตัวนะครับจานฉายเดิมๆคู่ตัว กับหลอดก็เป็น D2S ซีนอนนะครับ มีฝาครอบ ครับจะเห็นได้ว่าบาลาดของ NHK N5 นะครับ N5 55 วัตต์ หลอดก็เป็นขั้ว เป็น H4 นะครับ เป็น เสียบจากรีเลย์นี่นะครับใช้สายเป็นรีเลย์นี่นะครับรีเลย์ไฟหน้า เสียบเข้าขั้วหน้าขั้วเดียวขั้วนี้นะครับ เป็นหลอดซีนอน D2S ของ Exa สายก็จะจ้ำจาก แบตเตอรี่แล้วก็มา นี่นะครับมีฟิวส์ตรงนี้นะครับฟิวส์ ครับฟิวส์นี้นะครับ แล้วก็เข้ารีเลย์ แล้วก็เดินมานี่นะครับเดินมานี่มาเข้านี่อีก หนึ่งหลอด ก็จะเห็น บาลาดอยู่ด้านล่างนะครับ NHK N5 55 วัตต์ นี่นะครับจานฉาย ครับจานนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดด้วย ไดร์เป่า ลมร้อนนะครับ แล้วก็ ประกอบไว้เหมือนเดิม เราจะเห็นได้ว่าจานฉายนี้ ก็ยังสดใสอยู่นะยังไม่ได้เคยขัด เพราะว่า ใช้หลอดฮาโลเจนน้อยนะครับช่วงค่ำคืน หลอดซีนอนความร้อนจะร้อนอยู่คงที่ไม่เหมือนหลอดฮาโลเจนนะครับจะ เพิ่มความร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับลอง จับอุณหภูมิดูแล้วช่วงใช้งานช่วงกลางคืนครับ หลอดฮาโลเจนจะมีความร้อนที่มากกว่า เสียดายที่ว่าเราติดตั้งไปก่อน ติดตั้งเองนะครับ ซื้อของมาประกอบเอง ก็อยู่ที่ 8-9 พันเหมือนกันนะหลายปีแล้วก่อนโควิด ก็ เดี๋ยวนี้ คู่ละ 6,000 6,500 ก็เป็น LED 3 นิ้วก็แสงสวยเลย อันนี้เป็น 6,000 6,000 หรือ 6,500K อะไรประมาณนี้ครับ แสงก็ น่าจะ 6,000K จำไม่ผิดแสงออก อมเหลืองนิดๆนะครับ อมเหลืองนิดๆก็ถือว่าดีกว่า ไฟเดิม ทำให้เราเห็น ช่วงค่ำคืน ได้ดีกว่า สำหรับคนที่ สายตา ก็ไม่ต้อง ถ้าติดฟิล์มมืดกว่า 40 หรือ 60% นี่ก็ค่อนข้างทำไฟหน้าเดิมๆมันก็ ยิ่งฝนตกด้วยก็ จะมองถนนยากนะ ครับมา ทดลองไฟหน้าซีนอน 6,000K หลอด D2S บาลาดเป็น NSK N5 55 วัตต์ครับเปิดไฟได้อยู่นะครับ ครับเปิดไฟต่ำ เปิดไฟสูง ครับ เดี๋ยวจะลองดิฟไฟนะครับ ครับออกมายืน นอกรถนะครับ ไฟต่ำครับ เดี๋ยวเราลองวัด การกินกระแสของไฟซีนอน 55 วัตต์นะครับ เส้นนี้นะครับเส้นนี้ กินกระแสอยู่ที่ 8 แอมป์เลยนะครับ 8.26 แอมป์ เป็น ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองว่าถ้าไฟสูง 8 แอมป์กว่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟสูงนะครับ แต่ว่า มันเป็นไส้เดียวกันนะครับมันน่าจะกินเท่าเดิม ครับไฟสูงแล้วนะครับเท่าเดิมนะครับเพราะว่า ไฟสูงเนี่ยเขาไปยกซาลินอยด์แผ่นที่ปิดกั้นไฟต่ำไฟสูงเฉยๆนะครับนี่คือ ไฟสูงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นหลอด ฮาโลเจนนี่ก็จะติดแบบว่า ไฟสูงไฟต่ำ อันนี้เขาเอาไปเปิดบานพับเฉยๆนะครับเป็นซาลินอยด์ เท่าเดิมนะครับ ไฟสูง ครับไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำ เท่ากันนะครับ 8 แอมป์ 8.24 8.25